สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาวิธีทำการสอนโหลด OBS Studio นะครับ ที่เขาทำนะครับแบบ ไลฟ์ถ่ายทอดสดได้ stream เกมได้บันทึกหน้าจอได้ด้วยนะครับ ปะ ให้เรากดไปที่ตัวนี่ครับ Chrome Google นี่ครับ Google Chrome นี่ Google Chrome นี่ Google Chrome นี่นะครับ ปากกดเข้าไปเลย ปุ๊บกดหลายๆครั้งป้าบนี่ก็มีอยู่หน้านี้เลย เนี่ยครับ ให้เราทำการพิมพ์ OBS อุ้ย S Studio S T O นี่ครับเจอ นะครับนี่ ก็เจอผลลัพธ์ นี่ เลยนะครับเจอ นี่นะครับนี่เจอ เลยกดเข้าไปป้าบ OBS อันสุดท้ายนี่นะครับอันสุดท้าย นะครับของผมใช้เป็น 64 บิตให้เรากดไปที่ตัว ดาวน์โหลดนี่ครับดาวน์โหลดนี่ดาวน์โหลด กดเข้าไป แล้วก็เลื่อน ก็เจอ ตัวนี้นะครับนี่ กดเข้าไป ด้านล่างก็จะ นี่มันก็มีไอตัวนี้ แล้วก็กดเข้าไป ไม่มีภาษาไทยไม่มีให้เลือกภาษาเลยนะครับ ให้เรากด นี่ เลยนะนี่เลยนะครับ แล้วก็ insert แล้วก็อีกนี่เลยนะครับนี่ รอ อีกแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเลยครับ ถ้าเรากดไอตัว freeze นะครับ freeze นี่ เสร็จสิ้น เมาส์นี่ ครับให้เรา ย่อ นะครับ ให้เราทำการย่อตรงนี้แล้วก็มาเรามาทดสอบโปรแกรม ได้โปรแกรมมาตัวหนึ่งนะครับ นี่ เนี่ยครับ แล้วก็มากดด้านล่างนี่ก็ สามารถ เข้าไปทำนี่ ครับ นี่ได้เลยนะครับ ได้จริงได้ผลเลยนะครับ อันเนี้ยเนี่ยได้ผล นี่ก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับ อันนี้คือ นะครับ นี่ก็จะเป็นของ ระดับเสียงนี่ครับเนี่ย อันนี้คือตัวที่พูดที่เราพูดเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าจังหวะนี่ครับ นี่จังหวะ สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ